สวัสดีครับ อยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับ หรือว่าเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับ มื้อนี้พี่น้องผมสิให้เบิ่งหัวสเปรย์ครับ หัวสปริงเกอร์น้อยครับ มินิสปริงเกอร์ครับ นี่ผมเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้อง นี่เขาสิกระจายทุกหัวดีแบบนี้เลยครับ กระจายบริเวณรอบโคนต้นพอดีเลยครับนี่ แรงดันน้ำเขาก็พอดีครับ ทีนี้ที่ผมเปลี่ยนสาเหตุคือเป็นหยัง บางรอบนี่เขาใส่ไปนานๆน่ะ เขาสิมีตะกรันเกาะตามหัวสปริงเกอร์น้อยนะครับ มันสิบ่หมุนนะครับ แล้วก็สิบ่ให้เฮ็ดให้น้ำเขาทั่วถึง เพราะว่าเขาก็ต้องเดินตรวจบ่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงที่เขาเปลี่ยนใหม่นี่ก็ถือว่า 100% ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งวิธีการว่าถ้ามันตันแล้วมันเกาะไปแล้วเนี่ยมันบ่หมุนเนี่ย เขาเอาไปเฮ็ดจั่งใด เอาไปล้างครับ อ่ะ นี่ครับพี่น้อง ผมเอามาแช่น้ำยาตัวนี้ครับ นี่แหละน้ำยาล้างห้องน้ำเขานี่แหละครับ เอามาแช่ไว้ครับ ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงก็ออกเบิดแล้วครับ ตอนแรกเป็นตะกรันขาวเต็มเลยครับ ตอนนี้สะอาดแล้วครับพี่น้อง เอากลับไปใช้ได้ไหมเหมือนเดิมครับ ผมสิมีอยู่สองสามชุดครับ ไว้ถ้าเปลี่ยน อันนี้คือเฮาล้างแล้วก็เอาไว้ถ้าเปลี่ยนรอบต่อไปครับ รอบนั้นอาจจะใช้อยู่ประมาณ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนอาจจะเป็นตะกรันที่เฮาก็มาล้างต่อครับ อันนี้ก็เป็นสาระเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ